สาวงามพิจิตรนาพิชวนมอง
พิจิตรสื่อสร้างสรรค์สร้างสังคมสร้างชาติ ไม่พลาดทุกข่าวเด่นในจังหวัดพิจิตรรอบสัปดาห์ กับรายการชลวันเมืองงาม ทุกวันศุกร์เวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง แปดนาฬิกา ผลิตรายการโดยสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดพิจิตร
สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังค่ะต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการข่าวเด่นชาละวันเมืองงามสื่อสร้างสรรค์สร้างสังคมสร้างชาติค่ะรายการของเราอำนวยการผลิตโดยคุณสุรเดชคุ้มปากพิงประชาสัมพันธ์จังหวัดพิจิตรสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดพิจิตรกรมประชาสัมพันธ์สำนักนายกรัฐมนตรีค่ะเราพบกันเป็นประจำทุกเช้าวันศุกร์แบบนี้นะคะตั้งแต่เวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีจนถึง แปดนาฬิกาค่ะวันนี้นิดหน่อยวิจิตราจันเข็มอยู่ดูแลคุณผู้ฟังนะคะต้อนรับคุณผู้ฟังในเช้าวันศุกร์ที่ สิบหก พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะวันนี้ทักทายคุณผู้ฟังที่ติดตามรับฟังกันผ่านทางเครือข่ายวิทยุชุมชนทั้ง ยี่สิบสาม สถานีด้วยแล้วก็ท่านที่ติดตามรับฟังผ่านหอกระจายข่าวเสียงตามสายทุกหมู่บ้านทุกชุมชนเลยค่ะวันนี้นิดหน่อยมีข่าวเด่นในรอบสัปดาห์ในพื้นที่จังหวัดพิจิตรมาฝากกันเช่นเคยค่ะรวมไปถึงช่วงคุยกันวันศุกร์กับประชาสัมพันธ์จังหวัดพิจิตรเดี๋ยวอีกสักครู่นึงนะคะได้ติดตามกับท่านประชาสัมพันธ์จังหวัดพิจิตรแน่นอนนะคะแต่ก่อนอื่นเลยค่ะช่วงแรกของรายการช่วงนี้ ติดตามกันต่อเลยนะคะกับพยากรณ์อากาศเพื่อการเกษตรโดยกรมอุตุนิยมวิทยาค่ะคุณผู้ฟังคะวันนี้วันที่ สิบหก พฤษภาคมเนาะแล้วก็ต่อเนื่องไปจนถึงประมาณวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคมค่ะทางกรมอุตุนิยมวิทยาได้มีการคาดหมายลักษณะอากาศนะคะบอกว่า บริเวณพื้นที่ประเทศไทยตอนบนและภาคใต้เนี่ยนะคะยังคงมีฝนตกต่อเนื่องแล้วก็อาจจะมีฝนตกหนักบางแห่งนะคะเนื่องจากมรสุมตะวันตกเฉียงใต้พัดปกคลุมประเทศไทยตอนบนและภาคใต้ประกอบกับลมตะวันออกเฉียงใต้และลมใต้พัดปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคตะวันออกและภาคกลางรวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑลค่ะ ส่วนคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันจะมีกำลังแรงขึ้นนะคะโดยทะเลอันดามันมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรนะคะบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตรอ่าวไทยค่ะมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตรนะคะทีนี้หลังจากช่วงเอ่อ ช่วงประมาณค่อนไปปลายเดือนพฤษภาคมนะคะ เอ่อบอกว่าประเทศไทยเนี่ยก็จะมีฝนลดลงแต่ว่ายังคงมีฝนฟ้าคะนองแล้วก็มีฝนตกหนักเกิดขึ้นได้ในบางพื้นที่ค่ะ อุณหภูมิต่ำสุดนะคะในช่วงนี้อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสองถึงยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียสนะคะอุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบถึงสามสิบแปด องศาเซลเซียส ในพื้นที่ภาคเหนือนะคะในพื้นที่ทางภาคเหนือเนี่ยนะคะก็จะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบ ของพื้นที่แล้วก็มีฝนตกหนักบางแห่งเพราะฉะนั้นอย่าลืมนะคะระมัดระวังเรื่องของการดูแลสุขภาพไว้ด้วยนะคะก็ ในพื้นที่ที่มีฝนตกเนาะก็ระมัดระวังด้วยนะคะถ้าหากว่าออกไปตากฝนก็อาจจะทำให้ร่างกายอ่อนแอแล้วก็ป่วยเป็นไข้หวัดได้ง่ายนะคะเพราะฉะนั้นก็ระมัดระวังกันไว้ด้วยทีนี้อย่างที่บอกว่า ระยะนี้นะคะเป็นช่วงต้นฤดูฝนในหลายพื้นที่เนี่ยก็จะมีฝนเพิ่มขึ้นนะคะแล้วก็อาจจะมีฝนตกหนักบางแห่งซึ่ง ในบางพื้นที่โดยเฉพาะภาคเหนือตอนบนเนี่ยนะคะ อาจจะมีความเสี่ยงต่อการเกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากได้นะคะบริเวณพื้นที่ลาดเชิงเขาใกล้ทางน้ำไหลผ่านแล้วก็สำหรับพี่น้องเกษตรกรค่ะช่วงนี้ก็ต้องระมัดระวังอันตรายแล้วก็ป้องกันความเสียหายนะคะจากสภาวะที่อาจจะเกิดฝนตกหนักในบางพื้นที่ด้วยรวมทั้งควรปรับปรุงแล้วก็ทำทางระบายน้ำนะคะในแปลงปลูกค่ะเพื่อป้องกันน้ำท่วมขังโคนต้นพืชนาน ส่วนผลผลิตที่แก่ดีแล้วนะคะก็ต้องรีบเก็บเกี่ยวค่ะ แล้วก็ระมัดระวังนะคะความชื้นที่สะสมในโรงเก็บด้วยเพราะว่าอาจจะทำให้เกิดเชื้อราได้นะคะส่วนผู้ที่เลี้ยงสัตว์นะคะก็ต้องซ่อมแซมหลังคาโรงเรือนค่ะอย่าให้มีรอยรั่วซึมนะคะแล้วก็ดูแลแผงกำบังฝนสาดให้อยู่ในสภาพใช้งานได้ตามปกตินะคะเพื่อป้องกันสัตว์เลี้ยงเปียกชื้นหนาวเย็นแล้วก็อาจจะทำให้อ่อนแอเป็นโรคได้ง่ายนะคะก็ระมัดระวังกันไว้ด้วยนะคะขอบคุณพยากรณ์อากาศเพื่อการเกษตรโดยกรมอุตุนิยมวิทยานะคะเอาละค่ะคุณผู้ฟังคะในช่วงนี้ก็เรื่องของสภาพอากาศเนาะเราติดตามกันอย่างต่อเนื่องแล้วก็มาถึงแล้วนะคะอีกหนึ่งช่วงของรายการนั่นก็คือช่วงคุยกันวันศุกร์กับประชาสัมพันธ์จังหวัดพิจิตรนะคะวันนี้ท่านประชาสัมพันธ์จังหวัดพิจิตรคุณสุรเดชคุ้มปากพิงค่ะก็มีประเด็นที่น่าสนใจมาฝากคุณผู้ฟังเช่นเคยเพราะฉะนั้นเดี๋ยวช่วงนี้เราติดตามนะคะช่วงคุยกันวันศุกร์กับประชาสัมพันธ์จังหวัดพิจิตรพบกับคุณสุรเดชคุ้มปากพิงประชาสัมพันธ์จังหวัดพิจิตรติดตามรับฟังกันค่ะ
ขอบคุณพี่นิดหน่อยวิจิตราจันเข็มนะครับ สวัสดีท่านผู้ฟังที่อยู่ทางบ้านทุกท่านด้วยนะครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับช่วงคุยกันวันศุกร์กับ ประชาสัมพันธ์จังหวัดพิจิตรวันนี้อยู่กับผม สุรเดชคุ้มปากพิงประชาสัมพันธ์จังหวัดพิจิตรวันนี้ก็ตรงกับวันศุกร์ที่ สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ขอบคุณสถานีวิทยุชุมชนทุกแห่งนะครับทั้ง สิบสอง อำเภอ หอกระจายข่าวเสียงตามสายทุกแห่งนะครับที่รับสัญญานี้ ไปเผยแพร่ในพื้นที่ให้พี่น้องชาวพิจิตรได้รับฟังข่าวสารของทางราชการ ก็มีข่าวดีมาแจ้งให้พี่น้องประชาชน ได้ทราบอยู่สองข่าวด้วยกันนะครับ ข่าวแรกก็เป็นเรื่องของ การมอบโฉนดต้นไม้แล้วก็โฉนดต้นยางพารา นะครับ ก็เมื่อวันที่ สิบสี่ พฤษภาคมที่ผ่านมานะครับ กระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับนำโดยศาสตราจารย์ดอกเตอร์นฤมลภิญโญสินวัฒน์นะครับ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงนะครับ ก็ได้เปิดตัวโครงการ โฉนดต้นไม้แล้วก็โฉนดต้นยางพาราที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ ก็มีการถ่ายทอดสดไปยัง หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ จุดทั่วประเทศนะครับ มีเป้าหมาย เพื่อยกระดับต้นไม้แล้วก็ต้นยางพาราให้เป็นทรัพย์สิน ให้เป็นสินทรัพย์ที่สามารถใช้เป็น หลักประกันทางธุรกิจ แล้วก็ขอสินเชื่อกับธนาคารได้นะครับ โดยวัตถุประสงค์สำคัญเนี่ย ก็คือเรื่องของการเพิ่มมูลค่าทางเศรษฐกิจให้ต้นไม้แล้วก็ต้นยางพารา สร้างรายได้แล้วก็ความมั่นคงให้เกษตรกรนะครับ รวมทั้งส่งเสริมการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม และการสร้างคาร์บอนเครดิตนะครับ ซึ่งเป้าหมายของโครงการเนี่ยก็คือเป็นการออกโฉนดต้นยางในพื้นที่ ที่มีเอกสารสิทธิ์จำนวน สิบเอ็ด ล้านจุดหนึ่งเจ็ด ล้านไร่ในระยะ สอง ปี ครอบคลุมเป้าหมายทั้งหมด ยี่สิบสอง ล้านไร่ทั่วประเทศ อีกทั้งยังเป็นการเพิ่มมูลค่าต้นยางเฉลี่ยไร่ละ สองหมื่นเจ็ดพัน บาท ซึ่งคาดว่ามูลค่ารวมของต้นยางหลัง การออกโฉนดจะอยู่ที่ ห้าแสน ถึง หกแสน ล้านบาทนะครับ ซึ่ง หน่วยงานสปก.เนี่ยก็จะออกโฉนดต้นไม้อีก หนึ่งจุดหก ล้านไร่นะครับ ก็กิจกรรมสำคัญในงานที่จัดกันไปก็คือเรื่องของการมอบโฉนดต้นไม้แล้วก็ ต้นยางพาราจำนวน หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหกร้อยยี่สิบ ฉบับ แล้วก็มีการลงนามความร่วมมือระหว่างธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์นะครับ สปก.แล้วก็กยท.นะครับ แล้วก็มีการ มอบต้นไม้ให้กับเกษตรกร เป็นสัญลักษณ์ของความร่วมมือนะครับ ซึ่ง การสนับสนุนจากรัฐบาลนะครับ ในเรื่องนี้ก็จะมีการพัฒนาระบบจดทะเบียนหลักประกันทางธุรกิจแบบ Horse to Horse นะครับ ระหว่างกรมพัฒนาธุรกิจการค้าแล้วก็ ธกส.นะครับ แล้วก็มีการ สนับสนุนการใช้ไม้ยืนต้นเป็นหลักประกัน โดยไม้ยืนต้นที่รับจดทะเบียนณสิ้นปี หกเจ็ด รวม หนึ่งแสน หกหมื่นเจ็ดพันสามร้อยสอง ต้นนะครับ มูลค่าหลักประกันกว่า หนึ่งร้อยแปดสิบห้า ล้านบาท ซึ่งธกส.ก็จะเป็นธนาคารแรกนะครับที่ รับไม้ยืนต้นเป็นหลักประกัน แล้วก็มีการรับแล้วเนี่ย หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบ ต้น วงเงินกว่า สิบ ล้านบาท โดยสาระสำคัญของโครงการนี้ครับ เป็นโครงการที่ช่วยให้เกษตรกรไม่ต้องตัดต้นไม้เพื่อเป็นรายได้นะครับ ต้นไม้เนี่ยจะกลายเป็นทรัพย์สิน สินทรัพย์ที่สร้างมูลค่าในระยะยาว อีกทั้งยังเป็นการส่งเสริมธุรกิจสีเขียว แล้วก็ความยั่งยืนของทรัพยากรธรรมชาตินะครับ นี่ก็เป็นข่าวดีนะครับของเกษตรกรนะครับ ที่ปลูกต้นไม้ ไม้ยืนต้น แล้วก็ต้นไม้ยางพารานะครับ ต่อไปก็จะใช้ไปเป็นสินทรัพย์ในการค้ำประกันในการกู้เงินจากธนาคารได้นะครับ ก็เป็นข่าวดี อีกข่าวหนึ่งครับที่ เป็นที่น่าสนใจของพี่น้องประชาชนชาวพิจิตรนะครับ เรื่องของ การเป็นตัวแทนจำหน่ายสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ โดยจังหวัดพิจิตรนะครับ ก็มีการเปิดให้ผู้ประสงค์จะจำหน่าย สลากกินแบ่งรัฐบาลตามที่สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลกำหนดนะครับ ก็คือเปิดมาตั้งแต่วันที่ สิบสี่ มาแล้วนะครับ สิบสี่ พฤษภาคมจนถึงวันนี้คือวันที่ สิบหก นี้นะครับ โดยผู้ประสงค์จะจำหน่ายสลากกินแบ่งเพื่อเป็นตัวแทนจำหน่ายสลากกินแบ่งรัฐบาล บัญชีสำรองของจังหวัดพิจิตรเนี่ย ทั้งนี้นะครับ จังหวัดพิจิตรก็มีการ ประกาศเรื่องการแจ้งความประสงค์เพื่อขึ้นบัญชีสำรองการเป็นตัวแทนจำหน่ายสลากกินแบ่งรัฐบาลของจังหวัดพิจิตรเพื่อนำไปขายสู่ภูมิภาคครับจำนวน หนึ่งร้อย ราย นะครับ โดยมีอายุของบัญชีสำรองว่า สอง ปีนะครับ เมื่อหรือเมื่อทางสำนักงานสลากกินแบ่งมีหนังสือแจ้งให้เปลี่ยนแปลงเป็นอย่างอื่น แล้วก็กำหนดยื่นคำร้องขอเป็นตัวแทนสลากกินแบ่งรัฐบาลของจังหวัดพิจิตรนะครับระหว่างวันที่ สิบสี่ถึงสิบหก พฤษภาคมนะครับ เวลา แปด นาฬิกาสามสิบนาทีจนถึง สิบห้าสามสิบ น.นะครับ ที่หอประชุมจังหวัดพิจิตรด้านหลังศาลากลางจังหวัดพิจิตรนะครับ ก็จะมีการกำหนดการจับ สลากนะครับ สลากคือเป็นตัวแทน หนึ่งร้อย รายเนี่ย ในวันที่ สิบสอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยสิบแปด ครับ เวลา สิบสามจุดสามศูนย์ น.เป็นต้นไปนะครับ ที่ หอประชุมจังหวัดพิจิตรด้านหลังศาลากลางจังหวัดพิจิตรนะครับ ก็เรามาดูคุณสมบัติสำหรับผู้ที่ประสงค์จะขอขึ้นบัญชีสำรองเป็นตัวแทนจำหน่ายสลากกินแบ่งรัฐบาล พิจิตรนิดนึงนะครับ โดยผู้ ที่จะขอขึ้นทะเบียนมาสมัครเนี่ยก็ต้องมีสัญชาติไทยนะครับ แล้วก็ มีอายุไม่ต่ำกว่า ยี่สิบ ปีบริบูรณ์ หากเกินอายุเกิน เจ็ดสิบ ปีเนี่ยต้องมีใบรับรองแพทย์นะครับ แล้วก็ต้องมีภูมิลำเนาอยู่ในจังหวัดพิจิตรติดต่อกันอย่างน้อย สอง ปีนะครับ คือไม่จำเป็นต้องเป็นคนพิจิตรนะ แต่ว่าต้องมี ภูมิลำเนาอยู่ในจังหวัดพิจิตรหรือย้ายเข้ามาอยู่ในจังหวัดพิจิตรเนี่ยอย่างน้อยสองปีนะครับนับตั้งแต่วันประกาศนะครับไม่เป็นผู้วิกลจริตจิตฟั่นเฟือน ไม่สมประกอบหรือไร้ความสามารถ หรือเสมือนไร้ความสามารถหรือเป็นโรคติดต่อซึ่งเป็นที่น่ารังเกียจของสังคมนะครับ แล้วก็ได้รับสลากเพียงโควต้าเดียวไม่ซ้ำซ้อนกับสมาชิกตัวแทนจำหน่ายประเภทสมาคมมูลนิธิหรือองค์กรนะครับแล้วก็ไม่เป็นพนักงาน หรือลูกจ้างของสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล ลูกจ้างบริษัทที่บริษัทจัดให้มีการปฏิบัติงานที่สำนักงานสลากกินแบ่ง หรือคู่สมรสตามกฎหมายนะครับแล้วก็จะต้อง ไม่เป็นข้าราชการ พนักงานราชการหรือลูกจ้างของส่วนราชการ หรือส่วนท้องถิ่นหรือรัฐวิสาหกิจอันนี้ก็ไม่สามารถจะมาสมัครเป็นตัวแทนจำหน่ายสลากกินแบ่งรัฐบาลได้นะครับ ไม่เป็นพระภิกษุสงฆ์นักพจน์นักบวชทุกศาสนายกเว้นบวชตามประเพณีเป็นครั้งคราว นะครับ กรณีที่ใช้สิทธิ์คนพิการในการเป็นตัวแทนจำหน่ายสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับหากจำหน่ายโดยตัวเองไม่ได้ไม่ได้ตรวจสภาพเนี่ยก็ให้ผู้ดูแลคนพิการเป็นผู้จำหน่ายสลากแทนนะครับ ทั้งนี้นะครับจังหวัดพิจิตรก็มีการประกาศเรื่องการแจ้งความประสงค์เพื่อขึ้นบัญชีสำรองการเป็นตัวแทนจำหน่ายสลากกินแบ่งรัฐบาล จังหวัดพิจิตรนะครับเพื่อนำไปขายส่วนภูมิภาคจำนวนหนึ่งร้อยรายนะครับโดยมีอายุสำรอง บัญชีตัวนี้สองปีนะครับหรือเมื่อสำนักงานสลากกินแบ่งมีหนังสือแจ้งให้เปลี่ยนแปลงเป็นเป็นอย่างอื่นนะครับกำหนดให้ยื่นคำร้องขอเป็นตัวแทนจำหน่ายสลากกินแบ่งรัฐบาลของจังหวัดพิจิตรนะครับจนถึงวันที่สิบหกพฤษภาคมสองพันห้าร้อยสิบแปดนะครับภายในเวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีณ หอประชุมจังหวัดพิจิตรนะครับด้านหลังศาลากลางจังหวัดพิจิตรนี่เองนะครับแล้วก็ มีการกำหนดการจับสลากบัญชีขึ้นบัญชีหนึ่งร้อยรายครับในวันที่สิบสองมิถุนายน สองพันห้าร้อยสิบแปดนะครับ เวลา สิบสามจุดสามศูนย์ เป็นต้นไปนะครับที่หอประชุมจังหวัดพิจิตรด้านหลังศาลากลางจังหวัดพิจิตรนะครับ อ่านั่นเป็นเป็นข่าวดีนะครับสำหรับคนที่รอคอยการเป็นตัวแทนการจำหน่ายสลากกินแบ่งรัฐบาลของจังหวัดพิจิตรครับผม ช่วงเวลาของคุยกันวันศุกร์ก็หมดลงแล้วนะครับคงต้องมอบหน้าที่นี้ต่อให้กับ พี่นิดหน่อยวิจิตราจันเข็มกันต่อนะครับวันนี้ผมลาไปก่อนนะครับวันศุกร์หน้าพบกันใหม่วันนี้สวัสดีครับ
ขอบคุณท่านประชาสัมพันธ์จังหวัดพิจิตรนะคะสำหรับช่วงคุยกันวันศุกร์กับประชาสัมพันธ์จังหวัดพิจิตรนำเรื่องราวดีๆมาฝากคุณผู้ฟังเช่นเคยค่ะเอาละค่ะคุณผู้ฟังคะช่วงนี้ติดตามกันต่อเนื่องนะคะสำหรับข่าวเด่นในรอบสัปดาห์ในพื้นที่จังหวัดพิจิตรที่นิดหน่อยนำมาฝากคุณผู้ฟัง คุณผู้ฟังคะตอนนี้นะคะเรานับถอยหลังเข้าสู่การเตรียมการจัดการแข่งขันจักรยานที่เป็นรายการใหญ่นะคะของประเทศไทย ที่จะจัดขึ้นในช่วงเดือนมิถุนายนนี้นะคะนั่นก็คือ การแข่งขันจักรยานประเภทถนนชิงแชมป์ประเทศไทย ชิงถ้วยพระราชทาน คิงส์ภูมิพล และการแข่งขันจักรยานเสือภูเขาชิงแชมป์ประเทศไทย ชิงถ้วยพระราชทานพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสนามที่สี่ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ ซึ่งกำหนดจัดการแข่งขันในวันที่ หกถึงแปด มิถุนายนนี้นะคะ ในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาค่ะ ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรนะคะ ท่านธนิยาในพินิจนะคะ ก็ได้มีการประชุมนะคะ ทางด้านของคณะกรรมการที่ มีส่วนเกี่ยวข้องนะคะ ในการเตรียมความพร้อมจัดการแข่งขันจักรยานประเภทถนนชิงถ้วยพระราชทาน คิงส์ภูมิพล และการแข่งขันจักรยานประเภทเสือภูเขาชิงแชมป์ประเทศไทย ชิงถ้วยพระราชทานพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พร้อมด้วยการจัดกิจกรรมขี่จักรยานเพื่อสุขภาพประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ด้วยนะคะ การประชุมจัดขึ้นที่ห้องประชุมองค์การบริหารส่วนจังหวัดพิจิตร ส่วนการแข่งขันกีฬาจักรยานนี้นะคะ จัดขึ้นโดยสมาคมกีฬาจักรยานแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์นะคะ ซึ่งก็ มีการกำหนดปฏิทินการแข่งขันจักรยานออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว จังหวัดพิจิตรของเราเป็นสนามที่สี่นะคะ งานนี้เนี่ยก็จะได้เป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวนะคะ มีการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์เส้นทางจักรยานที่สวยงามมากๆเลย ไม่ว่าจะเป็นที่ บึงสีไฟของเรานะคะ หรือว่าที่อำเภอสากเหล็กเนาะที่วังทับไซก็เป็นอีกสนามหนึ่ง อันนั้นเขาจะ เป็นจักรยานที่แบบ เหมือนแบบวิบากเนาะ เส้นทางก็ค่อนข้างยากนิดหนึ่งนะคะ ก็จัดขึ้นที่วังทับไซนะคะ อำเภอสากเหล็กนะคะ แล้วก็นอกจากนี้เนี่ยนะคะ นอกจากเราจะได้มีการประชาสัมพันธ์เส้นทางจักรยานในพื้นที่จังหวัดพิจิตรแล้วเนี่ยยังเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจภายในจังหวัดพิจิตรด้วย ไม่ว่าจะเป็นนักกีฬาจักรยานนะคะ คณะกรรมการผู้ตัดสินนะคะ คณะผู้จัดงานนะคะ รวมไปถึงผู้ที่ดูแลนะคะ นักกีฬานะคะ บางพื้นที่นะคะ ญาติญาติของนักกีฬาก็เข้ามาในพื้นที่จังหวัดพิจิตรด้วยเช่นเดียวกันนะคะ เพื่อที่จะมารับชมการแข่งขัน แล้วก็ที่สำคัญ แฟนๆนะคะ แฟนๆของนักกีฬาค่ะ ผู้ที่ชื่นชอบนะคะ ชมการแข่งขันกีฬาจักรยานนะคะ ก็จะได้มาเที่ยวที่จังหวัดพิจิตรด้วย แน่นอนว่าแหมโรงแรมน่าจะเต็มทุกที่นะคะ โรงแรมน่าจะเต็มทุกที่เศรษฐกิจบ้านเราก็จะคึกคักนะคะ อีกหนึ่งงานนั่นเอง ก็ตอนนี้มีการประชุมหารือเตรียมความพร้อมการจัดงานเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสถานที่นะคะ ที่ตำบลวังทับไซนะคะก็คือที่จุดชมวิวเขาดินนะคะตำบลวังทับไซอำเภอสากเหล็กจังหวัดพิจิตรนี่ก็จะเป็นจุดที่ใช้สำหรับการแข่งขันจักรยานรายการสำคัญอย่างที่บอกไปนะคะแล้วก็ที่บึงสีไฟนะคะก็มีทั้งเรื่องของการปรับปรุงภูมิทัศน์นะคะการ ดูแลเส้นทางจักรยานนะคะรอบบึงสีไฟก็มีการปรับปรุงเพื่อเตรียมความพร้อมเช่นเดียวกันใครที่ผ่านไปผ่านมาแถวแถวบึงสีไฟก็ช่วงนี้อาจจะได้เห็นเรื่องของการเตรียมความพร้อมนะคะของเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องอาจจะมีการลงพื้นที่กันไปเตรียมความพร้อมในการจัดการแข่งขันนี่คืออีกหนึ่งรายการที่สำคัญนะคะของจังหวัดพิจิตรนั่นเอง ก็ เรียกได้ว่าสนามจักรยานของจังหวัดพิจิตรไม่แพ้จังหวัดอื่นๆเลยเนาะไม่แพ้ที่อื่นๆขึ้นชื่อเหมือนกันเนาะสนามกีฬาที่เป็นการแข่งขันจักรยานของจังหวัดพิจิตรของเรานะคะอ่ะส่วนอีกหนึ่งเรื่องพาไปติดตามเรื่องราวของการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนกันบ้างค่ะ เอ่อเมื่อช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะท่านผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรนะคะรวมถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยนะคะก็ได้ไป มอบบ้านนะคะให้แก่ครอบครัวของประชาชนกลุ่มเปราะบางนะคะอยู่ที่หมู่ที่สิบตำบลสามงามอำเภอสามงามจังหวัดพิจิตรนะคะของ เอ่อน้องสุรัตน์วดีสังพันธ์คือน้องเนี่ยนะคะอายุสิบแปดปีเท่านั้นเองนะคะแล้วก็อาศัยอยู่กับน้องชาย เอ่อโดยประวัติของครอบครัวก็คือมารดาเนี่ยเสียชีวิตนะคะแล้วก็ บิดาใหม่เนี่ยมีบิดาเนี่ยมีครอบครัวใหม่นะคะไม่สามารถติดต่อได้ทีนี้น้องเขาก็ มีญาตินะคะก็คือมีคุณตาคุณยายนะคะที่พักอาศัยอยู่บ้านใกล้เคียงแต่ว่าคุณตาคุณยายเนี่ยก็มีปัญหาด้านสุขภาพแล้วล่ะนะคะ เดิมเนี่ยน้องเขาอยู่กันสองคนเนาะแล้วก็บ้านพักอาศัยเนี่ยเป็นบ้านไม้ใต้ถุนสูงสภาพทรุดโทรมมากนะคะโครงสร้างเนี่ยไม่ปลอดภัยต่อการอยู่อาศัยทีนี้ ทางองค์การบริหารส่วนตำบลสามงามนะคะเขาก็เลยประสานขอรับการช่วยเหลือนะคะให้กับน้องทั้งสองคน ทางสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดพิจิตรค่ะก็เลยลงพื้นที่ร่วมกับอำเภอสามงามนะคะแล้วก็มีผู้นำท้องที่ผู้นำท้องถิ่นนะคะเพื่อให้ความช่วยเหลือนอกจากนี้ยังมีหลายๆหน่วยงานเลยค่ะที่ร่วมด้วยช่วยกันนะคะในการ ช่วยเหลือน้องนะคะทั้งสองคน มีการสนับสนุนงบประมาณจากหลายๆภาคส่วนค่ะไม่ว่าจะเป็นกองบุญผู้ให้จังหวัดพิจิตรนะคะ มีทางด้านของทนายอำเภอสามงามนะคะกองทุนสามงามไม่ทิ้งกันนะคะ คณะกรรมการพัฒนาคุณภาพชีวิตพชอ.อำเภอสามงามนะคะก็ได้ร่วมกันสนับสนุนเงินในการสร้างบ้าน นะคะให้กับน้องนะคะที่อาศัยอยู่ด้วยกันสองคนทีนี้ บ้านเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเขาก็เลยไปจัดพิธีมอบบ้านแล้วก็หลังจากนี้นะคะท่านผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรค่ะท่านก็เป็นห่วงเรื่องของเอ่อการศึกษาเล่าเรียนของน้องนะคะซึ่งน้องน้องผู้หญิงคนโตเนี่ยนะคะที่เป็นพี่เนี่ย เอ่อเรียนด้วยแต่ว่าศึกษานอกระบบอยู่นะคะแล้วก็ ทำงานรับจ้างด้วยนะคะทำงานรับจ้างก่อสร้างเพื่อหาเงินนะคะมาเลี้ยงตนเองแล้วก็เลี้ยงน้องนะคะก็ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งครอบครัวที่มีความเปราะบางเนาะในพื้นที่จังหวัดพิจิตรแล้วก็ตอนนี้ได้รับความช่วยเหลือเรียบร้อยแล้วนะคะ ถ้าในพื้นที่ไหนนะคะพบเห็นนะคะหรือว่า ทราบข้อมูลว่าเออตรงนี้นะคะตรงนี้มีครอบครัวของครัวเรือนเปราะบางอยู่นะอยากได้รับความช่วยเหลืออะไรแบบนี้ค่ะลองติดต่อนะคะถ้ามีข้อมูลนะคะก็ติดต่อองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในพื้นที่นะคะแล้วก็เดี๋ยวทางองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในพื้นที่ค่ะก็จะประสานกับทางอำเภอแล้วก็จะมีการประสานกับทางจังหวัดนะคะเพื่อให้ความช่วยเหลือกันต่อไปนั่นเองคนพิจิตรไม่ทิ้งกันค่ะคุณผู้ฟังเอาละค่ะก็นี่เป็น ข่าวสารนะคะที่เป็นข่าวเด่นในรอบสัปดาห์ในพื้นที่จังหวัดพิจิตรที่นิดหน่อยนำมาฝากคุณผู้ฟังในช่วงนี้นะคะแล้วก็เดี๋ยวช่วงนี้ติดตามกันต่อเนื่องค่ะสำหรับนโยบายรัฐบาลวันนี้นำมาฝากกันเช่นเคยในช่วงเรื่องนี้ต้องขยายค่ะ
เรื่องปากท้อง เรื่องนโยบายรัฐบาล เรื่องที่ชาวบ้านได้ประโยชน์ ติดตามได้ในช่วง เรื่องนี้ต้องขยาย
คุณผู้ฟังคะเรื่องนี้ต้องขยายวันนี้จะพาไปติดตามเรื่องราวของเอ่อความเป็นห่วงเป็นใยด้านสุขภาพของรัฐบาลค่ะมีความเป็นห่วงเป็นใยพี่น้องประชาชนออกมาแจ้งเตือนนะคะช่วงนี้กินหมูดิบระวังหูดับนะคะซึ่งก็หลังจากที่พบการระบาดของโรคไข้หูดับซึ่งผู้ป่วยส่วนใหญ่เนี่ยมีพฤติกรรมการบริโภคลาบหมูดิบหรือว่าอาหารที่ปรุงไม่สุกนะคะเพราะฉะนั้นรัฐบาลค่ะก็เลยขอให้พี่น้องประชาชนนะคะปฏิบัติตามหลักสุกร้อนสะอาดนะคะหลีกเลี่ยงการบริโภคเนื้อหมูดิบหรือว่าสุกไม่ทั่วถึงแล้วก็บริโภคเฉพาะเนื้อหมูที่ปรุงสุกอย่างเหมาะสมเท่านั้นทีนี้ถ้าหากว่ามีอาการไข้สูงปวดเมื่อยกล้ามเนื้อแล้วก็มีประวัติการบริโภคหมูดิบหรือสัมผัสกับเนื้อหมูดิบนะคะต้องรีบไปพบแพทย์ทันทีแล้วก็แจ้งข้อมูลประวัติเสี่ยงให้ชัดเจนเพราะถ้าหากติดเชื้อนะคะอาจจะส่งผลให้การสูญเสียการได้ยินหรือว่าหูหนวกถาวรนะคะบางรายรุนแรงถึงขั้นเสียชีวิตได้นะคะ ก็ต้องฝากระมัดระวังกันไว้ด้วยรัฐบาลยืนยันค่ะได้ดำเนินมาตรการเฝ้าระวังแล้วก็ควบคุมโรคอย่างเข้มงวดนะคะพร้อมปฏิบัติอย่างเต็มความสามารถเพื่อคุ้มครองสุขภาพและความปลอดภัยของประชาชนทุกคนอย่างสูงสุดนะคะก็ฝากกันไว้ด้วยอีกหนึ่งเรื่องเนาะส่วนช่วงนี้ดูเวลาแล้วใกล้จะหมดเวลาอีกแล้วนะคะกับรายการข่าวเด่นชลวันเมืองงามก่อนจากกันไปฝากข่าวประชาสัมพันธ์ค่ะคุณผู้ฟัง ทางเหล่ากาชาดจังหวัดพิจิตรนะคะมีกำหนดการออกรับบริจาคโลหิตประจำเดือนพฤษภาคมนะคะ ช่วงเวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบสองนาฬิกานะคะวันนี้ สิบหก พฤษภาคมค่ะออกรับบริจาคโลหิตที่หอประชุมจังหวัดพิจิตรนะคะห้องโถงชั้นหนึ่งนะคะที่ศาลากลางจังหวัดพิจิตรนะคะหลังใหม่ แล้วก็ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคมนะคะออกรับบริจาคโลหิตที่หอประชุมที่ว่าการอำเภอสามงาม ยี่สิบสาม พฤษภาคมนะคะไปออกรับบริจาคโลหิตที่หอประชุมโรงเรียนตะพานหินแล้วก็ ยี่สิบเก้า พฤษภาคมค่ะออกรับบริจาคโลหิตที่หอประชุมที่ว่าการอำเภอวชิระบารมีอยู่พื้นที่ไหนใกล้ที่ไหนไปบริจาคโลหิตร่วมทำบุญนะคะได้ที่นั่นเลยนะคะอ่ะวันนี้หมดเวลาแล้วล่ะค่ะสำหรับรายการข่าวเด่นชลวันเมืองงามเราจะกลับมาพบกันใหม่ในวันศุกร์หน้าส่งมอบหน้าที่ต่อให้กับน้องหมูพัชรินทร์สิรินะคะพบกันที่เดิมที่นี่ที่เดิมเวลาเดิมด้วยนะคะช่วงเช้าๆแบบนี้วันนี้ขอบคุณคุณผู้ฟังสำหรับการติดตามรับฟังนะคะขอบคุณเครือข่ายวิทยุชุมชนทั้ง ยี่สิบสาม สถานีด้วยแล้วก็เครือข่ายอปมชค่ะที่ดูแลเสียงตามสายหอกระจายข่าวทุกหมู่บ้านทุกชุมชนทุกตำบลเลยวันนี้จากลากันไปก่อนโชคดีมีความสุขทุกท่านสวัสดีค่ะ